เอาละนักเรียนทุกคนครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาเลิกเรียนแล้วครับผม ไปครับทุกคนครับ กลับบ้านนะครับ อย่าลืมทำการบ้านของอาจารย์นะครับ ไปไปไปเดี๋ยวอาจารย์เดินไปส่งที่หน้าโรงเรียนนะครับผม ไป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  แม่ นักเรียนของเรานี่ก็แหน่น่ารักจริงๆ ขอให้กลับบ้านปลอดภัยนะนักเรียนทุกคน
อาจารย์จูคะ พอดีว่าหนูลืมของไว้ที่ห้องค่ะพอดีหนูกลับบ้านไม่ได้
เอ้าโอเค ถ้างั้นเดี๋ยวอาจารย์ไปด้วยนะครับ เออ โอเค เด็กหญิง MJ อย่าอยู่ห่างอาจารย์นะ
โอเคค่ะ อาจารย์คะ เสร็จแล้วค่ะ
โอเค เด็กหญิง MJ เดี๋ยวเรากลับกันได้แล้วนะ
อาจารย์คะ
เออ
นั่นใครคะ
ฮะ เฮ้ย MJ อย่าไปมองนะ อยู่นิ่งๆเข้าไว้
อาจารย์คะ เขาอยู่ข้างหลังหนูใช่ไหมคะ
วัดเอ๋ยวัดโบสถ์